หลายๆคนก็ขาดความพอดี ในเมื่อขาดความพอดีความดีพอก็หาไม่ได้ บางทีก็เกินพอดี หาความพอดีให้ตัวเองให้ได้นะทุกๆคนนะที่ ทำความเข้าใจเหมือนกับเรื่องศีลเรื่องธรรมเรื่องอะไร เรื่องการให้ทานก็ดีอะไรก็ดีต้องทำความเข้าใจว่าตามกำลังศรัทธา ตามกำลังของตัวเอง มีทรัพย์สินเท่าไหร่ก็ให้ทานแบ่งปันให้ทานบ้าง แต่หมายถึงว่าอย่าทำเกินกว่ากำลังของตัวเองกำลังทรัพย์ของตัวเอง กำลังสติปัญญาของตัวเอง เหมือนกับที่ว่าเรื่องของศาสนาเรานั้นก็มีคุณค่า หรือธรรมะธรรมชาติก็ให้คุณค่าแก่เรา อย่างต้นร่มไม้ชายคาอย่างนี้เราก็ให้ที่พักพิงที่อาศัยของเราได้แต่สิ่งที่พักพิงทางด้านจิตใจ บางทีก็ลืมไป หลายๆคนก็ลืมไป ง่วนนะฮะแต่สิ่งเหล่าอื่นคือหมายถึงว่าโลภโลภมากก็เลย ลุยอยู่อย่างเดียวแต่ลุยไม่ถูกที่ก็เป็นปัญหา นะเป็นลักษณะอย่างนี้ หลายๆคนก็ขาดความพอดี ในเมื่อขาดความพอดีความดีพอก็หาไม่ได้ บางทีก็เกินพอดี หาความพอดีให้ตัวเองให้ได้นะทุกๆคนนะที่ ทำความเข้าใจเหมือนกับเรื่องศีลเรื่องธรรมเรื่องอะไร เรื่องการให้ทานก็ดีอะไรก็ดีต้องทำความเข้าใจว่าตามกำลังศรัทธา ตามกำลังของตัวเอง มีทรัพย์สินเท่าไหร่ก็ให้ทานแบ่งปันให้ทานบ้าง แต่หมายถึงว่าอย่าทำเกินกว่ากำลังของตัวเองกำลังทรัพย์ของตัวเอง กำลังสติปัญญาของตัวเอง เหมือนกับที่ว่าเรื่องของศาสนาเรานั้นก็มีคุณค่า หรือธรรมะ